ห้าพระเครื่องสุดดี ห้อยแล้วรวย ถูกโฉลก มีโชคลาภ เช่าวัตถุมงคลได้ที่ Facebook วัตถุมงคลรวยร้อยล้าน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำห้าพระเครื่องนะครับ ที่ห้อยแล้วดี ห้อยแล้วเฮง ห้อยแล้วรวย ถูกโฉลก มีโชคลาภ มีอะไรบ้างต้องมาติดตามและรับชมกันนะครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ องค์แรกนะครับนี่ของดีนะครับ เป็นรุ่นสวยสุขอุดมทรัพย์ วัดหนองถ้ำอำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ปีหกสองนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ตึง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 พระพิฆเนศนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ วันเกิดท่านนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญองค์พระพิฆเนศนะครับ ซึ่งเหรียญพระพิฆเนศเนี่ย พระพิฆเนศเนี่ยมีพุทธคุณหลายด้านนะครับ หลักๆก็คือการประสบความสำเร็จ ด้านศิลปะ ด้านโชคลาภ ด้านความร่ำรวยนะครับ หากใครอยากได้พรจากองค์พระศิวะเนี่ย ก็ต้องขอผ่านองค์พระพิฆเนศก่อนนะครับ แล้วเหรียญนี้เป็นเหรียญพระพิฆเนศลงยานะครับ สวยมากนะครับ เหรียญจริงสวยมาก ลงยาสีเหลืองออกทองทองนะครับ ซึ่งแสดงถึงความมั่นคงมั่นคง แล้วก็ร่ำรวยนะครับ เนื้อเหรียญเป็นเหรียญสีเงินนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งแสดงออกถึงการดูดเงินเรียกทรัพย์ เรียกโชค เรียกลาภนะครับ เหรียญนี้นะครับ เห็นไหมครับ อะไร เห็นอะไรไหมครับ อยู่ในซองเดิมๆครับ ไม่เคยใช้งานนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่เสริมดวงชะตานะครับ หากใครอยากประสบความสำเร็จไวๆ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับศิลปิน ใครทำงานเกี่ยวกับความสวยความงาม หรือเรื่องราวเกี่ยวกับความบันเทิงสนุกสนานนะครับ หรืองานที่ต้องใช้หัวคิดงานศิลปะงานอาร์ตอาร์ตเนี่ย ก็สามารถบูชาเหรียญพระพิฆเนศได้นะครับ หรือใครเป็นฟรีแลนซ์ศิลปินอิสระทำงานอาชีพอิสระเนี่ย ก็เหมาะที่จะบูชาองค์พระพิฆเนศอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าท่านช่วยเสริมดวงชะตาในด้านของการประสบความสำเร็จ โชคลาภ แล้วก็การเงินเป็นอย่างดีนะครับ เหรียญนี้จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ดีมากๆที่ผมจะแนะนำนะครับ โอเค อีกเหรียญหนึ่งนะครับก็คือ เหรียญบรมครูปู่ฤาษีนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองระฆังผิวลุ้งนะครับ เป็นเหรียญปู่ฤาษีนะครับ ด้านหลังเป็นหนุมานนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่เหมาะกับคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับพวกครู อาจารย์ คนให้ความรู้หรือคนที่ต้องใช้ เสียงนะครับ หรือคนที่ทำเกี่ยวกับ ดูดวงร่างทรงหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับเหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าพ่อครูปู่ฤาษีเนี่ยท่านก็เป็นปรมาจารย์ของวิชาโหราศาสตร์ดาราศาสตร์แล้วก็วิชาต่างๆนะครับเป็นองค์แทนของดาวพฤหัสบดีเป็นผู้ที่มีความรู้มีความคิดมีปัญญามีคุณธรรมนะครับหากใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านของ ครูอาจารย์หมอดูนักวิชาการหรือว่างานที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมอทนายความหรือว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เหมาะที่จะบูชาเหรียญนี้นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่เสริมดวงในด้านนี้โดยตรงนะครับทำให้คุณร่ำรวยมีโชคการงานเติบโตเร็วแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยนะครับด้านหลังเป็นหนุมานหนุมานเนี่ยหมายถึงความแข็งแกร่งนะครับคือฆ่าไม่ตายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือ เมื่อใดก็ตามที่มีลมพัดมาเนี่ยหนุมานก็จะฟื้นตัวได้นะครับหมายความว่าไม่แพ้ไม่มีปัญหาเรื่องอุปสรรคนะครับยังไงก็ไม่มีวันแพ้ยังไงก็ไม่อับจนนะครับไม่เจ็บไม่จน โอเคนะครับอันนี้เหรียญพ่อปู่ฤาษี เหรียญที่สามครับเป็นเหรียญพญาครุฑครับชื่อเหรียญดีมากเหมาะกับ เหรียญนะครับเพราะว่าพญาครุฑเนี่ยท่านก็มีปีกนะครับชื่อรุ่นคือรุ่นรวยล้นฟ้านะครับเหรียญนี้โอ้โหชื่อรุ่นเป็นมงคลมากนะครับและพญาครุฑเนี่ยก็กำลังกางปีกด้วยนะครับในเหรียญนะครับใหม่ๆอยู่ในถุงแบบนี้นะครับพญาครุฑกางปีกนี่คือพร้อมที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์สำแดงเดชอยู่แล้วนะครับพญาครุฑเนี่ยมี พุทธคุณสูงนะครับด้านแรกก็คือด้าน โภคทรัพย์อยู่แล้วนะครับด้านที่สองก็คือด้านการงานนะครับเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่เป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจทำงานเกี่ยวกับความร้อนระบบพลังงานต่างๆนะครับคือถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยก็จะเหมาะมากๆนะครับซึ่งมีข้าราชการหลายคนนะที่ผมพอรู้ก็บูชาพญาครุฑนะครับหรือใครก็ตามแต่ที่ต้องการเดชอำนาจวาสนานะครับอยาก เป็นเจ้าคนนายคนอยากที่จะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานเร็วๆไวๆก็ต้องเหรียญพญาครุฑนี่แหละครับคือเหรียญนี้เป็นเหรียญพญาครุฑกลางปีกก็มีอิทธิฤทธิ์มากนะครับพร้อมที่จะสำแดงอิทธิฤทธิ์อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับอ่าสวยงามนะครับกลางปีกอยู่ก็เรื่องความศักดิ์สิทธิ์นี่เราไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับคือศักดิ์สิทธิ์มากๆนั่นเองนะครับเหรียญนี้เหมาะมากๆที่จะบูชานะครับ แล้วก็สีของเหรียญเนี่ยก็เป็นสีค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับนอกจากจะใส่เป็น วัตถุมงคลแล้วสามารถใส่เป็นเครื่องประดับได้อีกด้วยนะครับหากท่านใดสนใจบูชาเนี่ยติดต่อได้นะครับที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับใครดูอยู่ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เหรียญที่สี่ที่เรามาแนะนำนะครับ เป็นเหรียญพระพิฆเนศอีกแล้วครับอ่าแต่รุ่นนี้จะไม่เหมือนอีกรุ่นหนึ่งนะเหรียญนี้ออกเป็นเหรียญออกทองแดงนะครับเป็นเหรียญพระพิฆเนศนะครับซึ่งพระพิฆเนศเนี่ยผมก็ได้บอกไปแล้วนะว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับด้านหลังก็จะเป็นตราแบบนี้นะครับซึ่ง มีความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอยู่ที่ความชอบนะครับพระพิฆเนศเนี่ยท่านก็มีหลายปางมี ปางเยอะแยะมากมายนะครับก็ใครชอบปางไหนก็ แล้วแต่นะครับแต่ กล่องนี้ก็คือสวยงามมากๆนะครับออกแบบเป็น box set ได้ดีมากๆนะครับชื่นชมคนที่ทำมาจริงๆนะครับสวยและยังศักดิ์สิทธิ์อีกต่อมาครับอีกเหรียญหนึ่งครับเป็นเหรียญอาจารย์แปะรงศรีครับงูกิม งูกิมโคยนะครับรุ่นเฮงสมปรารถนานะครับแปะลงสีเนี่ยก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่หลายคนบูชานะเพราะว่า เซียนแปะลงสีเนี่ยท่านก็เป็นคนใจบุญใครขออะไรก็มักจะให้มักจะช่วยเหลือนะครับเหรียญเซียนแปะลงสีเนี่ยจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่คนหลายๆคนนิยมบูชานะครับเหรียญนี้เป็นสีออกน้ำเงินนะครับซึ่งเซียนแปะลงสีเนี่ยท่านก็เข้ามา ทำอาชีพสัมมาอาชีพในเมืองไทยนะครับแล้วก็ร่ำรวยแล้วก็ให้คนนะครับให้คนยากไร้คนจรจัดคนจนต่างๆนานานะครับเหรียญนี้เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังลำบากหรือว่าใครที่หาเงินไม่ค่อยคล่องมีปัญหาเรื่องการเงินก็ควรที่จะบูชาเหรียญแปะรงสีได้นะครับด้านหลังเป็นมังกรหมายถึงการมีอำนาจหมายถึงการมีพละกำลังอันยิ่งใหญ่นะครับก็ใครสนใจบูชาติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวัตถุมงคลดีๆจากทางร้านของเรานะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ